ถ้าคุณกำลังมีปัญหายกผานหลังได้ไม่สูงคุณต้องดูคลิปนี้ครับ ใครที่ยกผานได้ไม่สูงนะเราต้องตั้งตัวไหนแผงไฮดรอลิกของ L47 มันจะอยู่ที่ตรงนี้นะครับ ก่อนตั้งขึ้นแค่ประมาณนี้เองนะครับผมจะตั้งให้เห็นกันจ่าๆเลยครับ ขึ้นผานให้หมด มาขันตัวนี้ได้เลยครับ พอเราขันมันก็จะขยับขึ้น ให้ขันเข้านะครับโดยที่คลายน็อตตัวหน้าก่อน ตอนนี้สูงขึ้นมานิดนึงแล้วนะครับ ยิ่งเราขันเข้าไปมันก็ยิ่งขึ้นสูงนะครับมันจะกระเถิบไปทีละนิดทีละนิด นี่ก็ขึ้นมาใช้ได้แล้วนะครับ นี่ครับตอนนี้ขึ้นมาเยอะแล้วครับเห็นไหมครับขันไปเลยครับ เห็นไหมครับผานมันจะกระดกขึ้น ผมว่าแค่นี้น่าจะได้แล้วนะครับนี่ครับดูความสูง ง่ายๆครับแค่นี้เองครับ เมื่อเราขันเสร็จเรียบร้อยนะครับก็ล็อกน็อตล็อกอะไรเรียบร้อยนะครับ แล้วก็มาเทสดูนะครับลงผานแล้วก็ ยกผาน โอ้เห็นไหมครับสูงขึ้นไประดับหัวเลยครับแต่ข้อควรระวังนะครับอย่าให้มันสูงเกินไปนะเพราะว่าการกระทุ้งของลูกสูบไฮดรอลิกข้างในนะครับมันอาจจะหลุดออกจากปลอกได้ตั้งดูพอสมควรครับของใครนะครับยกหางได้ไม่สูงก็ปรับตั้งตัวนั้นนะครับก็เป็นเคล็ดความรู้ดีๆนะครับที่ผมอยากจะบอกทุกๆคนนะชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามด้วยนะครับนี้ผมก็ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ